มีดมามีดมา กระเครื่อง
นี่หน่วยกำลัง นู่นมีด นี่หน่วยกำลังประจำถิ่นของเราได้
น้ำมันละ
มาทำความสะอาดร่วมกับลูกจ้าง4,500
เดี๋ยวให้ไมตี้เลยไมตี้มาให้ไมตี้ ให้ไมตี้นะ
ไหนดาบเราโชว์ดาบ อันนี้ร่วมลูกจ้าง4,500เชิญเชิญเชิญ เออ สามแยกตะรสดาไหม บรรยากาศรอบๆครับ เดี๋ยวเสร็จงานเขาจะเลี้ยงส้มตำ ตำบักหุ่งมีว่าหัวหน้ามานี่
มี
ตำบักหุ่งก้อยบักหอยวะ
ก้อยหอย ต้มไก่
อ๋อ
ไปผู้
นี่เป็นการพัฒนาร่วมกัน นี่แบดแซช่างตัดผมประจำตำบล ตัดไปโดนลังต่อได้วิ่งกันบ้างแล้วเดี๋ยว
Welding lima nyo
นั่นนะ นี่ขนาดแบกแก่ๆก็ยังมีกำลังเลยนะ แรงดีมาก
จัดแข่งกับผู้กองดูบุรี
อยู่บุรีแข่งกัน บรรยากาศริมหนองน้ำ
ว้าวที่บากา
แห้งแล้งวะล่ะครับน้ำมันหนาแรงนะ ย่ำแรงมาภาษามันนอนกระทำ ท่อมค้นหาปลาเลี้ยงควาย เสร็จนี่มีตำบักหุงตำบักหุงให้กิน แกบึดเตะ น้ำลายแบด้ามพระ
น้ำพระ
อ๋อ ปีซาไม่มีด้ามก็ถางมาสะดวก เห็นว่าน้ำมันไม่มีมีเยาะหมด
แล้วใครไปซื้อน้ำมันอะไรกัน
เอาไม่รู้แล้วได้ เห็นว่าไปซื้อน้ำมันแล้ว
พอดีเลยนู่น
เออเบิกเลยแบะเบิกเลย เบิกดูวิซื้อมีเยอะ
เบิกกับพอร้อยเลย
เดือนหน้าไป
นู่นแหละยา
อ๋อเดือนหน้าแล้วแบะยา <laughs> เบิกน้ำมันเดือนหน้าพอดี
เผื่อกันเผื่อกัน
นี่วันนี้ดีนะแบยา แบจูแค่ใส่หมวกนะไม่งั้นน่ะร้อนกว่านี้
เดือนนี้แหละ
สอดบวชโชว์มั้งอะ
ยาที่ไหน
ศึกมามันมา
แบจูแกศึกมาบันมา
แล้วบอกให้รับน้องก่อนกฐินก่อน
ถอดหมวกโชว์ที่ นี่แหละความร้อนเพิ่มตอนนี้แหละ ไอ้บอกเดี๋ยวมันร้อนเกิน
ได้ยัง
เห็นไกลๆเป็นฝูงควายฝูงควาย ช่วงน้ำลด บางงมหอยครับแต่ว่างมไม่เคยได้อีกเถอะ เป็นการร่วมพัฒนาเชื่อมความสามัคคีกัน ระหว่างชุมชนกับหน่วยกำลังทหารในพื้นที่ โอ้
ไม่มีใครรู้ มีแต่คนเว้า มือนี้ มีแต่คนอีสานนี่
แกติดภารกิจแล้ววันนี้ได้กินบ่ครับสมตำมีบ่ครับ ตำบักหุ่งก็มีแล้วเบิดเตะ
เบิกเบี้ยกับลูกพี่เลย สั่งมาจากยะลาเลย โทรไปกลิ้งเดียว ขี่รถไปเอาเหรอครับเนี่ย จะได้ แซ่บๆกัน
เป็นไงบ้างนายพราน
มีดเริ่มไม่คมแล้ว
เริ่มไม่คมแล้วหรือหมดแรง
มีดสดมีดสด
เออ เดี๋ยวน้ำหวานมาแม่ระดับนายพรานมองนะ
ต่อไปน้ำอ้อยได้ไหมครับ
ไอ้ตะบู
น้ำหวานก็ไม่หายนะติดมือ ต้องออก
นายพรานเราเริ่มหมดแรงแล้ว
ถ้ามือด้านจับนุ่มไม่ได้ล่ะ มือ
แน่โดดแล้ว กระป๋อมโดดแล้วกระป๋อม ความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างชาวบ้านกับหน่วยกำลังในพื้นที่ ให้เกิดความรักและความสามัคคี การถางป่าข้างทางเพื่อให้ภูมิประเทศโล่งแจ้งมองเห็นได้ชัด การปัดตามพื้นที่โดยรอบถนนก็เพื่อเป็นการให้ง่ายต่อการตรวจการ เป็นพื้นที่โล่งแจ้ง เพื่อป้องปราม ผู้ไม่หวังดี
ไม่เอาไม่เอา
ใครกล้าสารภาพเรื่องมีเมียน้อยมั่ง แหมพอเหนื่อยก็ต้องกล้าสารภาพความจริง
เห็นไหมจ่ายไปก่อนเลย
ทางบ้านไม่ได้เห็นมันคุยอะไรอยู่
นี่เบอร์กิ๊กเบอร์กัก
นี่ทีเดียวติดเลยนี่
บรรยากาศรอบๆโอ้ยลมเย็นๆกำลังพัด
ลูกอะคนเดียว ไม่คนนู่นคน
บรรยากาศมันได้ง้มหอยวานแหครับ นี่คือแบยามือเครื่องร่อนประจำตำบลครับ
มือบินมือบิน
มือเรือบิน แต่เอาลงมาเบิ่งเบิ่ง แม่มีใครบ่
มันหลายเลย ไม่ได้หรอก แม่มันเยอะ
โอ้ย
อากาศร้อนๆ มันแสบ
โอ้ มดแดงพี่น้องเลย แต่ว่าแม่หลายคัก ไข่สิบ่มีดอก แบยานักร่อน เดือนไหนไม่ได้ร่อนแกนอนไม่หลับ นักร่อนประจำตำบล นักบิน มีไข่บ่ครับ มีไข่บ่ มากเบิ่งเบิ่ง
ไข่น่าจะ โอ้ มี มี มี
โอ้ย เล็ก โอ้ย มันยังน้อยอยู่
กินไม่ได้ครับ
ยองแล้ว เล่นกับมดแดง มดแดงยองนะครับ มามันกัดหำเลย เอ้ หลายคนจบหลักสูตรส่งกำลังบำรุงทางอากาศ เป็นนักบินร่อนทั้งนั้น แต่ว่าไม่มีค่าปีก นี่หัวหน้าหน่วยหลักสูตรฝูงบินต่ำคนแรกแบยา
เวลาดำนาเนี่ยไปขอเลยทหารในพื้นที่จะได้เสร็จไวๆ
เห็นแกๆ แบบนี้แกขึ้นละสองละสามเลยครับ ลุกขึ้นมาเหี่ยวเหรอแม่ทั้งนั้น เวลาพักกินน้ำกินในกันครับ กินน้ำกินน้ำก่อน เป็นน้ำแดงปลอดสาร อากาศมันร้อนขนาดเลย การร่วมมือร่วมใจเสริมสร้างความสามัคคี ระหว่างหน่วยราชการ ชาวบ้านของเรา การร่วมพัฒนาบูรณาการท้องถิ่นของตัวเอง จบงานนี้เราไปกินส้มตำกันครับ มาแกบุเตะ เดี๋ยวไปเก็บมะละกอกันครับ